ยี้กับสายฝนชีช้าง
เรียกว่าเป็นนักแสดงที่ได้รับบทบาทหลากหลายนะคะสำหรับมินศรุตอย่างในละครเหนือพรหมลิขิตก็รับบทเป็นวีรพัฒน์ตำรวจสายสืบขยี้หนุ่มมินมาก็บอกว่าสนุกคูณ2ค่ะเพราะนอกจากจะได้รับบทบาทเป็นตำรวจครั้งแรก character ไม่ซ้ำกับที่ผ่านมาแล้ว ยังปลอมตัวฉ่ำเลยค่ะ
ชอบที่สุดแล้วครับก็เรื่องของการเปลี่ยนการสไตล์การแต่งตัวนะครับปลอมตัวแต่งใส่วิกใส่หนวดติดอะไรไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ character ความทะเล้นของตัววีรพัฒน์เองด้วยครับมีความแบบว่ามาม่าแบบว่านิ่งๆขรึมๆในบททำงานแต่พอแบบมาเจอกับอีกคนนึงคนรักเราเองเนี่ยเรามีความแบบงุ้ยๆอะไรอย่างเงี้ยแบบแบ๊วๆใส่อะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักต้องปลอมตัว
เป็นตำรวจสายสืบ
ใช่ติดหนวดใส่วิกนู่นนี่นั่นแต่งตัวปลอมเป็นบ่อยอะไรเงี้ยเพื่อเข้าไปสืบแบบว่าเหตุการณ์ต่างๆในแบบ ในบ่อนบ้างในสถานที่ที่เขาแบบโกดังแบบ ที่เขามีการแบบขนส่ง สิ่งผิดกฎหมายกันบ้างอะไรเงี้ยครับสนุกมากๆเลยครับกลายเป็นแบบได้เป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเองเนี่ย <laughs> เขาเรียกว่าโทนไหนอะแบบเพื่อชีวิตอะแบบมีหนวดผมยาวหรือว่าจะปลอมเป็นบ่อย
เออนักร้องแบบศิลปินเพื่อชีวิต
แล้วก็ ประมาณนั้นครับหรือว่า
มีบ่อยมีอะไรอีก
ใช่มีคนขับรถ อะไรประมาณนี้ครับเยอะแยะไปหมดเลยในเชิงของการทำงานเนี่ยก็เป็นคนที่แบบเราต้องแบบจริงจังแต่ก็ต้องมีการแบบ acting กันบ้าง acting ของ acting ในอีกทีหนึ่งว่าแบบเฮ้ยเราเป็นอาชีพนี้เราต้องแบบทำตัวเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นความสามารถนักแสดงระดับหนึ่งเหมือนกันนะ
เหมือนแบบเรื่องนี้มันมีความหลากหลายเยอะสำหรับตัว character นี้นะคะ
ครับ ใช่ครับก็ถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างทุ่มเทกับหน้าที่การงานมากจนบางทีเนี่ยก็มีความละเลยในเรื่องของความรักบ้างไปเหมือนกัน
นอกจากหนุ่มมินปลอมตัวฉ่ำแล้วการตายของวีรพัฒน์เมื่อตอนที่แล้วก็ทำคนดูน้ำตาฉ่ำค่ะ รอดูว่าเรื่องหน้าหนุ่มมินจะได้รับบทอะไรค่ะ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง